oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
บ่แม่นตำรวจบ่แม่นทหาร ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้
เริ่ม หนึ่งสองเริ่มหนึ่งสองเริ่ม มามามาหลักมาหลักมา เร็ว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 อีกหน่อย
ขอร้องหลายๆเด้อเป็นข้อเสนอ จากใจอายเมื่อสองคนเฮาก้าวเข้ามาเป็นคู่ใจ อย่าได้วางแผนสร้างคะแนนเพื่อหลอกใช้เจ้าอย่ามองว่าคนคืออายเป็นดอกไม้ ริมทาง
ฮึบฮึบมามามาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
บ่ไหวแล้วครับหัวหน้า
โอ้คางมาหลายแล้ว คิดว่าแจ้วเอาใจตัง เริ่มต้นหวานพอนานๆก็เปลี่ยนทาง เขาพ่อผู้ไม่อายเลยโดนสาวหักหลังถือเข้าป่าคือกระตาห่างจะเพาะจริงจังพอมาเสมอ อย่าหลอกอายเด้ออย่าหลอกอายเด้อให้ได้เจอจริงบางเจ็บหลายครั้งใจละเมออายคือต่อดอกเอาวังหักครั้งสุดท้ายก็คือเธอ
อ่ะเริ่ม หนึ่งสอง เอ อ เออพี่ที่สุด
หากเจ้าทำให้หักเด้อ
เออสุดสุดเออเอ
หัวใจคนเซอย่านล้มละลาย
อ
สุดท้ายอีหลีน้องหนึ่งบ่มีสองรับรองได้ อ้ายสิสร้างตัวเพื่อครอบครัวที่วาดไว้ อ้ายสิสร้างตนให้เป็นคนคู่ควรแก้วใจหากเจ้าฟังหวังรวมทางได้ขอความจริงใจอย่าหลอกอ้ายเด้อ โอ้ อย่าหลอกอ้ายเด้อ
เอาจ้าไฟ มาแต่เช้าเลยมาหาพ่อบอก
ครับผมสวัสดีครับ
ไปใส่กันล่ะ
ว่าสิพากันไป
อ้าวจ้า มาฮอดแล้วบ่
ครับ
พอนัดจาไว้ว่าสิออกไปข้างนอกจักหน่อยนะลูก
อ๋อไปใส่เหรอพ่อ
พ่อว่าสิไปสืบเรื่องกำนันดำจักหน่อยนะ
เดี๋ยวข้าสั่นลูกไปนั่ง
เอ้ยบ่ต้องหรอกบ่ต้องหรอกลูก ไปหลายคนเดี๋ยวมันสิผิดสังเกต พอไปกับจ่าฝ้ายสองคนนี่แหละมันจังคล่องโตดี ไปเฮาสั่น
ครับ
พ่อไปก่อนเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
หัวหน้า
ปลัดน้อย อีพ่อกับจ่าฝ่ายนี่น่าสงสัยคือปลัดน้อยว่าอีหลี
แม่นครับ เมื่อวานเนี่ยผมแอบไปซ้อมมวยผู้เดียวก็เลยได้ยินเขา เมีย ท่านผู้ว่า เฮ้ย อุตส่าห์มาซ้อมผู้เดียวเงียบๆยังมีคนเห็นอีกอยู่ ถ้าท่านเห็นเฮา สงสัยจะถูกจับไปซ้อมเป็นกระสอบทรายแท้ๆเฮ้ย
ท่านครับ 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 สงสัย มาบ้านท่านแท้ๆเนี่ยเป็นหยังท่านคือต้องให้ผมระวังตัวอีก
เป็นหลักฐานในอดีต ที่มันอาจสิซอยให้เฮากระชากหน้ากากบักดำออกมาได้
หลักฐานในอดีต <coughs> ท่านครับ ท่านผู้ว่าครับ ให้ตำรวจผู้น้อยจังผมถามได้บ่ครับ
อยากถามหยังก็ถามทำไม
ผมสงสัยอีหลีครับ ผมสงสัยว่าท่านเป็นหยังคือ บ่ยอมบอกความจริงเกี่ยวกับหลักฐานในอดีตที่จะผูกมัดกำนัน ให้ผู้อื่นได้รับรู้นำครับ
ของแบบนี้แห้งหู้หลายก็สิเป็นอันตรายหลาย คอยถึงเก็บไว้เป็นความลับมาเป็นสิบๆ ปีแล้ว
โอ้คันความลับเป็นหลายสิบปีปานนั้นแสดงว่าต้องสำคัญหลายเป็นบ่ครับ
แม่น คันว่าข่อยรักษาเพิ่นให้หายเป็นปกติได้เนี่ย ข่อยก็สิมีข้อมูลหลักฐานที่ไปเอาผิดบักกำนันดำได้
ท่านผู้ว่าว่าแบบนี้หมายความว่าหลักฐานสำคัญนั่น บ่แม่นสิ่งของ เป็นตัวคนบ่ครับ
อืม จ้า
ครับ
เหมือนมีรถขับตามเฮามาเด้
ว้าย โอ้อีหลีครับท่าน หรือว่าสิเป็นคนของกำนันดำ
เดี๋ยวก็ฮู้เข้าไปก่อน
ไอ้พี่ แกพลาดอีกแล้วนะฮะ
เบาๆดิฉันยังเจ็บอยู่เลย นี่โชคยังดีนะครับรอดมาได้
โชคไม่ได้ช่วยหรอกค่ะคุณนาย <laughs> แต่เป็นพวกฉันต่างหาก ที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าจะให้เดาเนี่ยมันก็คงไม่ยากหรอกค่ะน่าจะเป็นเพราะความงกของคุณนายมากกว่านะคะ ที่ไม่ยอมหุ้นกับฉันแต่กลับไปจ้างมือปืนกระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะ <laughs> แต่ฉันก็ไม่ใช่คนใจดำขนาดนั้นหรอกค่ะ ที่พอรู้ว่าเพื่อนพ่อเดือดร้อนเนี่ยแล้วฉันจะไม่ช่วย
ไปลุกไหวไหม มาค่อยลุก
เดี๋ยวค่ะคุณนาย ฉันไม่ได้ทำการกุศลช่วยใครฟรีๆนะคะ ฉันว่าคุณนายฉลาดพอนะคะ ที่ฉันจะไม่ต้องอธิบายอะไรซ้ำๆเพราะว่าข้อตกลงทุกอย่างเนี่ยเราก็คุยกันไปหมดแล้ว
ส่วนแบ่ง50-50มันจะไม่มากเกินไปเหรอ
แต่คุณนายก็เห็นแล้วนี่คะ ว่าความงกเนี่ย นอกจากว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเนี่ยมันยังทำให้ชีวิตป่นปี้อีกต่างหาก <laughs> จริงไหมคะ ฉันไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยส่วนแบ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นไม่ใช่50-50แล้ว แต่คุณนายจะได้แค่40ส่วนฉันจะต้องได้60เอ๊ะหรือว่าฉันจะเอาสัก70
ตกลง
นั่นแหละค่ะแค่นี้แหละ
แม่ ยอมมันได้ไงอะ
เฉยไปก่อน นางนิชามันมีไอ้ลุงฟ้าเป็นบอดี้การ์ดดูแลแบบนั้น เราจัดการมันกันเองไม่ได้แน่
คุณนายมั่นใจนะคะ ว่าไอ้ลุงฟ้าหมอลำขอข้าวอะไรนั่นน่ะมันเป็นบอดี้การ์ดให้หมอนิชา
ยิ่งซะกว่าแน่ใจอีก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย งานของคุณนายก็คือ ตามไปสืบให้รู้ว่าไอ้รุ่งฟ้ามันเป็นใคร